สวัสดีครับผม พบกับช่องบ่าวแปเหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ก็มีคลิปมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ ก็คลิปของสาวเขมรคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาด่าคนไทยนะครับ แล้วก็โดนนายจ้างไล่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่กลับไปประเทศตัวเองนะครับ ไม่คิดว่าจะหยุดนะครับ แต่กลับไม่หยุดนะครับ กลับอัดคลิปออกมาด่าคนไทยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันเลยครับ
แต่เหมือนจะไม่ใช่คนอะ เพราะว่าถ้าเป็นคนจริงๆ อะ มันก็ต้องเข้าใจภาษาของคนสิ นี่ขนาดพูดไทยแล้วนะ มันยังไม่เข้าใจเลย บอกว่าไม่มีคนหาย จะไปเก็บเพื่ออะไร บนภูเขานั้นอะ เป็นศพของทหารไทยหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ แล้วทหารของกัมพูชามันไม่มีคนหาย บอกแล้วว่ามันมีคนหายแค่ 16 คนที่พวกคุณจับเขาไว้ เพื่อจะต่อรองเอาปราสาทตาควายไป คือพวกคุณอะแม่งโคตรต่ำช้า ยังไม่ชนะก็เลยแบบจับทหารของคนอื่นเพื่อไปต่อรองอะ น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆ อันนี้ฉันก็งงอยู่นะ กัมพูชาไม่ได้มีคนหาย แต่อยู่บนนั้นนะมันมีศพ เป็นศพทหารไทยหรือเปล่า ก็ต้องไว้อาลัยด้วยนะ ที่ตายกันเยอะ น่าสงสารจริงๆ อันนี้มันเป็นโจรที่มันอยากได้ดินแดนของคนอื่น มันก็เลยต้องเสียสละชีวิต เพื่อจะเซ่นไหว้ของคนอื่นเขา อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ฉันให้เกียรติทหารของพวกคุณอยู่ดี เอาให้เขาตายในนามของผู้รักชาติไป ผู้ปกป้องไป ถึงแม้ความเป็นจริงมันตายเพราะมันอยากได้ของคนอื่นก็ตาม វានៅតែនិយាយដែរដែរថានៅលើភ្នំហ្នឹងមានទាហានយើងច្រើនខ្ញុំក៏អត់យល់ថាគ្រួសារគេនៅណា ហើយក៏មានការប្រកាសស្វែងរក ពួកវាឲ្យតែនិយាយដែរដែរ និយាយដែរដែរ។ ចម្ងល់របស់ខ្ញុំក៏សាញ់ឆ្ងល់ហ្នឹងគឺប្រជាជនវាខួរក្បាលហ្នឹងខួរមនុស្សឬខួរសត្វឬក៏អត់ខួរ និយាយមិនចូលគ្នាទេលោកអើយ ចាក់ទឹកលើក្បាលទាមិនស្មើចាក់ទឹកលើក្បាល
นั่นแหละครับท่านผู้ชม แล้วศพที่เอาไปโยนทิ้งลงบ่อตมนะครับ บ่อโคลนนะครับ และเป็นศพของทหารกัมพูชาหรือของทหารไทยกันแน่ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆ นะครับ แต่ได้ใจความนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ศพที่โยนทิ้งลงบ่อตมนี้นะครับ เป็นศพของทหารเขมรชัวร์ๆ 100% นะครับผม ไปชมคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย ทุกคนคิดว่าใช่ศพทหารเขมรหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมเขาเอามาโยนทิ้งแบบนี้ครับ ทำไมเขาไม่เอาไปทำพิธีตามศาสนาครับทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงครับ เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ ดูอีกรอบนะครับท่านผู้ชม จะให้ท่านผู้ชมดูชัดๆ อีกรอบนะครับ ว่าใช่ศพของทหารเขมรหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ทุกคนคิดว่าใช่ศพทหารเขมรหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมเขาเอามาโยนทิ้งแบบนี้ครับ ทำไมเขาไม่เอาไปทำพิธีตามศาสนาครับทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงครับ แล้วก็เอามาโยนทิ้งแบบง่ายๆ แบบนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีการไปเอาไปทำพิธีตามศาสนาอะไรเลยนะครับ
ไฟไหม้ น้ำท่วม แผ่นดินไหว กูว่ามันไม่ได้เป็นภัยธรรมชาติ กูคิดว่ามันเป็นบาปกรรมของมึง ที่พวกมึงอะสร้างกับประเทศกูนะ กรรมล้วนๆ เลย มันไม่ได้เป็นภัยของธรรมชาติหรอกนะ ควรจะรู้สำนึกนะ ไม่ต้องให้กูพูดเยอะอะ มึงเข้าใจไหม ทุกวันเนี้ยกูไม่รู้นะว่าจิตสำนึกของพวกมึงอะอยู่ที่ตีนหรืออยู่ที่ตูดนะ แต่กูไม่เข้าใจอะ แล้วนี่ปราสาทที่พวกมึงยืนยันว่ามันเป็นของประเทศมึง เงินของมึงอะมีไหม มีสัญลักษณ์นี้ไหม ธงชาติของพวกมึงอะมีไหม ไม่มี แต่ธงชาติของกูอะมี เงินของประเทศกูอะมี ควรจะรู้ คิดอะไรอยู่วะเนี่ย มันเป็นของประเทศกูล้วนๆ เลย ไม่ต้องมาอยากได้นะ มึงควรจะพอใจสิ่งที่พวกมึงมี ไม่ต้องมาอยากได้ของคนอื่น ประเทศของพวกกูไม่เคยไปรุกรานประเทศของพวกมึง และประเทศใดๆ ประเทศของพวกกูไม่มีจุดประสงค์ใดๆ ที่จะไปรุกรานประเทศของคนอื่น ประเทศของพวกกูขอแค่สันติภาพ ความสงบสุขเท่านั้น
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม สาวกัมพูชาคนนี้นะครับ ถูกนายจ้างไทยนะครับ ไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปากแจ๋วนะครับ ก็เพราะว่าปากแจ๋วแบบนี้นะครับ นายจ้างไทยถึงไล่ออกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มีคลิปอยู่นะครับ นี่ครับ ร้องไห้นะครับท่านผู้ชมครับ ออกมาร้องไห้เลยนะครับ หลังจากที่นายจ้างไทยไล่ออกนะครับท่านผู้ชมครับ
អរគុណ អរគុណកម្ពុជា ជ័យកម្ពុជា លើធ្វើបានខ្ញុំភឹងទប់បានแล้วเนี่ย
เป็นยังไงล่ะครับผมท่านผู้ชม ปากแจ๋วนะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับท่านผู้ชมครับ บอกแล้วนะครับ อย่าเล่นกับคนไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ สาวคนนี้นะครับ หลังจากที่โดนนายจ้างไทยนะครับ ไล่ออกนะครับ กลับบ้านเขมรไปนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ยังออกมาถ่ายคลิปอยู่นะครับ ถ่ายคลิป อัดคลิปออกมาด่าคนไทยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
เอาจริงนะ กูเหนื่อยแทนอะ ไม่ต้องพยายามมากเกินไปนะ กูไม่ได้สนใจ อยากเห่าอะไรก็เห่าไป กูนะว่าพวกมึงอะเป็นแค่ขยะโลกชนิดนึงเท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วใครดีใครชั่วโลกก็ต้องรู้ แต่เรื่องนึง ภาษาของพวกมึงอะ กูไม่ได้อยากพูดเว้ย ถ้ากูพูดภาษาของกูอะ พวกมึงจะโง่ไม่เข้าใจอีกอะ เออ กูก็ต้องพูดภาษาของพวกมึงอะ ให้มึงเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้อยากพูดเลย จริงๆ จริงๆ ไอ้สัตว์ ไม่ได้อยากพูด
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่โดนไล่กลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะหยุดนะครับ แต่สุดท้ายไม่หยุดเหมือนเดิมครับ ออกมาอัดคลิปด่าพูดถึงคนไทยอีกเหมือนเดิมนะครับผม พฤติกรรมแบบนี้นะครับ คนเขมรชัวร์ 100% ครับ ไม่ใช่คนไทยอย่างแน่นอนนะครับ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม
เอาจริงนะ กูเหนื่อยแทนอะ
ดูครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องพยายามมากเกินไปนะ กูไม่ได้สนใจ อยากเห่าอะไรก็เห่าไป กูนะว่าพวกมึงอะเป็นแค่ขยะโลกชนิดนึงเท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วใครดีใครชั่วโลกก็ต้องรู้ แต่เรื่องนึง ภาษาของพวกมึงอะ กูไม่ได้อยากพูดเว้ย ถ้ากูพูดภาษาของกูอะ พวกมึงจะโง่ไม่เข้าใจอีกอะ เออ กูก็ต้องพูดภาษาของพวกมึงอะ ให้มึงเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้อยากพูดเลย จริงๆ จริงๆ ไอ้สัตว์ ไม่ได้อยากพูด
โอ้โห
ไฟไหม้ น้ำท่วมแผ่นดินไหว
ทุกคน ทุกคนคิดว่าไงครับ
ไม่ได้เป็นภัยธรรมชาติ
ทุกคน ขนาดกลับบ้าน
กูคิดว่ามันเป็น
เขาไล่กลับบ้านไปแล้วนะครับ
ที่พวกมึงอะ
ก็คิดว่าจะ
ประเทศกู
จะหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
นะ
แต่ยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชม
มันไม่ได้เป็นภัยของธรรมชาติหรอก
ปากแจ๋วจริงๆ ครับ ปากแจ๋วยังไงก็ยังปากแจ๋วอยู่วันยังค่ำนะครับ
ไม่ต้องให้กูพูดเยอะอะ
ท่านผู้ชม
มึงเข้าใจไหม
ไม่หยุดจริงๆ นะครับ
ทุกวันเนี้ยกูไม่รู้นะว่า